อันมีแต่สมผักกับอันนั้นอยู่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ แฟนเพจ แล้วก็แฟนช่องสวนองุ่นเกศปรียาทุกท่านครับ อธิปัตย์บุษบาลครับ รายงานตัววันนี้เนี่ย ผมจะมา ซอยผลองุ่นนะครับ เขาเรียกว่าแต่งซอยหลังจากที่ยืดช่อไปแล้วก็ ผลผลิตเนี่ย มันติดติดลูกติดดอกติดผลแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมีการแต่งซอยให้ ให้ลดปริมาณลูกลงนะฮะ เพื่อที่จะได้ลูกโตๆแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเม็ดถั่วเขียว นะ ผมจะใช้พวงนี้แล้วกันนะฮะ ใช้พวงนี้ในการ สาธิตการแต่งซอยในวันนี้ครับ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกรรไกรนะครับ การแต่งซอยก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยผมไม่คิดมากเลยผมจะใช้มือรูดเลยนะฮะ ใช้มือเนี่ยใช้หัวแม่มือนะฮะรูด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 ออกไปนะครับแต่ว่า อย่างที่รู้ๆกันนะฮะอยู่ที่ประเทศไทยมันมีน้อยนะครับมันเสียหายไม่ได้ นะครับพลาดไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยการ ใช้ กรรไกรนะฮะ ก็สับสับออก สับไอ้ที่อยู่ข้างในนะฮะ ที่มันจะทำให้ลูก เบียดเสียดกันเนี่ยฮะ สับออกให้ห่างนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ลูกไหนที่อยู่ชิดๆข้างใน ที่ คิดว่าถ้าเกิดว่ามันโตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมันจะเบียด มันจะเบียดเพื่อนมันจะเบียดเขาเนี่ยก็สับออกครับ ช่วงแรกก็สับคร่าวๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับประมาณนี้ครับ รอบนี้ก็ถือว่า ติด ลูกมาบ้างนะครับพอสมควร นะฮะ อันนี้คือแปลงหลังบ้านนะครับแปลงที่ผมเคยถ่ายคลิป นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมอยู่ตลอดเวลา นะฮะเป็นแปลงที่ ผมปลูกในวงบ่อนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ฮะ จะใช้เวลาหน่อยต่อพวง ถ้าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเสร็จไปแล้วพวงนี้นะฮะ อาจจะมีบางคำถามนะฮะ สำหรับบางคนที่ว่าทำไมลูกยังเล็กๆอยู่ทำไมรีบแต่งซอยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลูกโตกว่านี้เนี่ย มันก็จะทำยากแล้วก็ มันจะเสียเวลาในการ ฉีดพ่น จิบเบอริลีนเพื่อขยายลูกนะครับ นะครับประมาณนี้ฮะ ก็เน้นลูกที่มันอยู่ข้างในอ่ะ นะฮะที่มันเบียดกันอยู่ข้างในออก ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือการแต่งซอย เดี๋ยวทดสอบอีกอีกพวงหนึ่งพวงนี้ฮะ สำหรับใครที่ยัง ยังไม่กล้าซอยผลนะฮะยังไม่กล้าซอยออกก็เสียดายไง เสียดายกลัวว่า มันจะบางเกินก็ ก็ลองทดสอบทำอย่างที่ผมทำเนี่ยฮะ แต่พวกนี้จะมีลูกแก้วเยอะลูกแก้วหมายถึงว่าลูกที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเล็กๆนะฮะ อันนี้คือพันธุ์อลิสันครับผมอลิสัน seedless seedless แปลว่าไร้เมล็ดนะครับอลิสัน seedless ก็คือเป็นองุ่นแดงที่ ไร้เมล็ด ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ในการทำองุ่นนะฮะ ถ้าใครดูแลเรื่องนี้ไม่ได้ทำไม่ทันเนี่ย ผลผลิตอาจจะไม่มีคุณภาพหรือไม่งั้นก็ มันเบียดมันเบียดกันลูกเบียดกันแล้วก็แตกหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ ทุกคน ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ในในการทำองุ่นนะครับ ก็คือการแต่งซอยลูก เพราะว่าจะต้องใช้ ความละเอียดอ่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวลา นะฮะ สำหรับคนที่มี ต้นเยอะๆนะครับ มีผลผลิตเยอะๆเนี่ย จะต้องมี คนงานนะครับ เข้ามาช่วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำช้าแล้วลูก ลูกเตอลูกโตเกินเกินที่จะแต่งซอยเนี่ยมันก็จะยากขึ้นอีกไปอีกขั้นหนึ่งละ นะครับ ทำคร่าวๆก่อนนะฮะแล้วทีนี้ก็มาดูในรายละเอียด ลูกไหนที่มัน ที่มันเล็กนะฮะที่มันไปขวาง ขวางเพื่อน จับก็จับเบาๆนะครับ มันอาจจะมีบางพันธุ์นะที่ที่ไม่สามารถที่จะแตะลูกแตะพวงแบบนี้ได้เลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อ Red Globe นะ ถ้าโดนมือที่จับไปเนี่ยลูกมันจะมันจะช้ำมันจะไหม้ไปเลยนะฮะ แต่พันธุ์นี้ก็ถือว่า จับได้จับเบาๆ ประมาณนี้ครับ หลายๆคนเสียดาย นะ หนีบออกสับออกค่อนข้างจะเยอะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะมาถ่าย ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับหลังจาก ผ่านไป สัก สิบวันนะครับสิบวันสิบห้าวันแล้วจะรู้ว่าไอ้ที่ผมสับออกเยอะๆเนี่ย แล้วผลมันจะเป็นยังไงนะครับนี่คือการซอยลูกซอยผลนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการ ในการทำองุ่น ถ้าไม่ซอยเนี่ยมันจะเบียดกันแล้วก็แทบจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะ ไม่รู้ว่าจะซอยออกมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็เอาไว้เยอะๆไปก่อนนะครับ พอสักพักหนึ่ง มันก็จะแน่นอีกแล้วก็ต้องกลับมาซอยในรอบสองรอบสองรอบสามซึ่งมันจะเสียเวลามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำรอบเดียวให้มันเสร็จเลยนะครับ มันจะลดขั้นตอนการทำนะฮะ ถ้าทำเองก็ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจ้างแรงงานมา มา แต่งซอยเนี่ยจะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายสูงมากนะฮะ นี่ครับประมาณนี้ สวยละ แทบจะไม่ต้องซอยรอบสอง นี่คือนี่คือการซอยผลองุ่นนะฮะ สำหรับ เอ่อเป็นองุ่นที่มีรูปทรงค่อนข้างจะโตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นตระกูลที่ลูกเล็กๆลูกเล็กลูกเอ่ออย่าง Beauty Black Opal เนี่ยก็ก็ไม่ต้องแต่งซอยให้บางถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าทรงของเขาเนี่ย ทรงรูปทรงของลูกเนี่ยขนาดผลเนี่ย มีขนาดเล็กอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ เรียกอะไร มันมันจะไม่เบียดกันมากนะครับ แต่พันธุ์พวกนี้เป็นพันธุ์จากต่างประเทศเนี่ยต้องเอาออกให้ ให้มีความเหมาะสม นะครับ โอเคฮะ นี่คือวิธีการซอยผลนะครับซึ่งผมก็จะทำการซอยให้เสร็จ น่าจะ มันจะต้องไม่เกินสองวันนะฮะแล้วจะได้ทำการฉีดพ่นจิบเบอเรลลินในอัตราเอ่อ ยี่สิบซีซีนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรซึ่งในช่วงของการขยายผลขยายลูกเนี่ย เราจะใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างจะเข้มข้นหน่อยนะฮะ แต่ในช่วงของการยืดช่อจะใช้ บางๆนะฮะ ยกตัวอย่างพวงนี้ นะครับเป็นพวงที่แต่งซอยไป ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเมื่อประมาณสัก สามสี่ วัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าไอ้มีหนึ่งพวงสองพวงสามพวงเนี่ยสามพวงเนี้ย เป็นพวงที่ออกเอ่อออกช่อดอกก่อน พอออกช่อดอกก่อนมันก็เลยโตกว่านะฮะพอโตกว่าก็ต้องรีบรีบแต่งซอยนะครับอันนี้ออกทีหลังอันนี้เหมาะสมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องแต่งซอยแล้วแต่ตัวเนี้ย ลูกเริ่มโตแล้วเห็นไหมฮะ นี่คือการแต่งซอยถ้าเกิดว่า ไม่รีบแต่งซอยเนี่ยถ้าลูกโตขนาดนี้เนี่ยมันจะเบียดกันแล้ว นะครับ ยิ่งพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ลูกค่อนข้างจะโต เท่ากับประมาณเหรียญสิบบาท นะฮะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาออกค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพื่อให้มีช่องไฟเพื่อให้มี ช่องระหว่าง ระหว่างลูกนะครับ โอเคฮะ สำหรับการสาธิตวิธีการแต่งซอยลูกองุ่นนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมี ประโยชน์บ้างนะครับ น่าจะมีเทคนิคดีๆสำหรับ การแต่งซอยเนี่ยมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่ ติดตามรับชมนะครับ ผู้ที่กำลังจะจะทำการแต่งซอย หรือว่ากำลัง ทำองุ่นรักในการปลูกองุ่นเนี่ยนะฮะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้ามีอะไร อยากให้ผมได้ถ่ายทำถ่ายคลิปก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับ หาช่วงเวลาหาหาโอกาสที่จะมาถ่ายทำแล้วก็มาบอกมามากล่าวนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้กับ เพื่อนๆได้รับชมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อธิบัติบุษบาลต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับ คลิปนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ